อันนี้คือหนองตาดำ บริเวณแยกหนองตาดำ
โชคดีแล้วนะร้านเนี้ย ร้านเนี้ยก็โชคดีเลย
นี่คือสี่แยกโรบินสัน น้ำมันเชี่ยว เห็นบอกว่ารถปลิวเลยอ่ะ มันมาจากทางนี้
เนี่ยถ้าเราออกมาเรารุดออกมาเราก็มาตรงนี้ไม่ได้ มันไปได้
ชุมชนหนองสัง
ตรงนี้ลึกมากเลยเอวเลยนั่นน่ะ ใต้ราวนมเลยวะ
ออกมาเอายา ไปฝากเด็กน้อย เด็กน้อยยาหมด
แผงนั้นมียาไหม
<laughs> มี2 เม็ด ดีนะน้ามา ก็เลยได้ฝาก ทุรนทุรายออกมาตั้งแต่10 โมงเพิ่งมาถึงในเมืองเนี่ย ดีนะมีรถ เทศบาลก็วิ่งผ่านพอดีเลยขอเข้ามาด้วยลงเทศบาลพอดี เนี่ยภัยที่เขาเรียกว่าภัย รองเท้าก็ไม่ได้ใส่มา ไอตัวเองไม่เท่าไรหรอก เมียแล้ว ถ้าเปียกน้ำแล้วโดนความร้อนที่ฟุตบาทนี่พองเลยนะตีนอ่ะ ต้องพักตีนก่อนพาพักตีนก่อนแล้วค่อยลุยน้ำไม่งั้นตีนจะพอง ตอนนี้เวลา น่าจะ 16 นาฬิกาแหละ 4 โมงเย็น กำลังเดินกลับบ้านเอื้อ หลังจากที่แวะร้านป้าจิ๊บ ไม่รู้จะมีรถมาไหม ถ้ามีก็โชคดีไป ดู 3 คนกำลังเดินตามหลังมา เราจะเดินไปนู่น ขึ้นนะ เมื่อกี้นั่งรถทหารออกมาจาก บ้านป้าจิ๊บ ลง5 แยก ตอนนี้กำลังรอรถ เพื่อจะไปต่อที่โรบินสัน
เขาไปแจกกันหมดแล้วเนี่ย
ทีมกู้ภัยจุดหนองบัวโคก
ยังไม่ได้เข้าไปมันเข้าไม่ได้อ่ะ
ใช่หน้ามันแรงแรง
มาแจก ข้าวแจกน้ำก็เลยขอขึ้นรถมาด้วย
เช้าขึ้นมาต้องดึงเชือกขึ้นมา
ทีมสาริกาสงเคราะห์เนี่ยกู้ภัยสาริกาสงเคราะห์กันจ้ะ
ตัวงานพี่แบงค์
มีคนขึ้นด้วยเฮ้ย
มีคนขึ้นด้วย
โจดโจด
กู้ภัยอาสาอาสาด้วยใจ พอมีปัญหามาใครช่วย ช่วยตัวเองครับ ดูระดับน้ำอ่ะ
แต่ทางก็เหมือนเขื่อนดีๆเลยนะครับ ตอกนะเนี่ย
อะไรวะ เออไอ้ข้างหลังอ่ะน่ะ ได้เงินเสร็จแล้วมัน
แยกหนองตาดำ